แม่ไข่ครับแม่เงี้ยครับ กราบสวัสดี พี่น้องวัตถุประสงค์คนเนาะที่กำลังติดตามส่องบ่อนอยู่ในครับอยู่ ในขณะนี้เนาะ สวัสดีเพิ่ง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ วัตถุประสงค์คน วันนี้มาขุดอึ่งครับ ยุงหลาย ตัดปลามากครับ มากับเสนา ทีมงานบอกพี่น้อง เสาขอด เอามาเป็นหมูครับพี่น้อง มากุดอึงมือนี้มากุดอึงครับ เดือนสิบแล้วเนาะ ฝนตก เลง ก็เลย ลองกุดเบิง ยังมาก็เอาครับ ยุ่งก็หลายไปครับติดตามครับมาน้องมัน ไปครับ เบิ่งตัวอึ่งครับพี่น้อง ตัวอึ่ง ครับ ขาโคตรมาพันกันเลย ไปครับมันมาเนาะ แม่ไข่ครับแม่เงี้ยครับ ครับ พี่น้อง ไปครับคุณโต ตอนนี้ก็กุนหมดแล้วเนาะพี่น้อง ยังบ่ขึ้นมาอยู่เนาะ ขึ้นอยู่ลึกอยู่ครับ ได้อยู่ครับได้ เก้าตัวสิบตัวอยู่เนาะ ครับ เนาะพี่น้อง กึ่งกุน วันนี้ใหญ่มองพี่น้องใหญ่ขึ้นไปถึงครับ เบิดมงกุลเนาะ ใหญ่ขึ้นไปถึงครับ ไปครับเก็บของ ใหญ่ไปเรื่อยๆเนาะ ยุ่งก็หลายหลายพี่น้อง ใหญ่มองครับพี่น้อง ตกแห้งขนาดฝนก็ได้ อยากหากินเนาะพี่น้อง ว่าล่ะ งานนี้มากกะ หาขุดอึ่งเนาะ ยางน้ำสายหวยมาเลยนะพี่น้อง ขุดอึ่ง หมองหนึ่งในได้สิบตัว ตัวพอดี มันแบบว่าน้ำมันได้ออกบ่อเนาะบ่ทันได้หมดย่ามมันเนาะมันยังอยู่เลิกอยู่ก็เลยขึ้นมา มันก็เลยว่าจงไว้ก่อน เดี๋ยว ย้ายหมองมันก่อน เนาะ มันสายหวยครับ เสียหน้า ขาวขนาดมาปลา มาอาบน้ำครับ ได้อาบน้ำ ห่วยครับ ฝนตกเลงครับพี่น้อง สายห่วย ขึ้นกับตกแห้งนะครับขึ้นครับ ตกแห้งขนาดมันขึ้นก็ได้ ไปครับไปต่อ อยู่ข้างหน้านี่ครับ มองคุณอื่น บวกอึง ใส่ห้องเนาะ เอาละครับคุณอึงเนาะ น้องนี่แหละครับน้อง คือมันห้องเนาะ คือเขา มาคุณ ปลาไผ่ปลาหวกพี่น้อง ไปครับ ลองคุณหากันนี่บ่ บ่ขาดนะครับ หมดยามัน อาบน้ำ ไปครับ นี่ตัวนี้พี่น้อง มันครับ คอยกุดไปเนาะ มา ยุงกัดเพิ่น ครับพี่น้อง ข้ามครับพี่น้อง เดี๋ยวให้มันฝนตกดีกว่านี้ก่อนให้น้ำออกบ่อดีๆก่อน เดี๋ยว อาจจะมากุนอีกเพราะเดี๋ยวนี้เออมันยังอยู่เลิกอยู่เนาะ ก็ก็ก็ได้อยู่ พี่น้อง ประมาณโลกลัวเลยเนาะอึ่งกุนหอดย่ามมันนี่มันจะได้สองโลสามโลนี่ถ้ามันถือหมองมันอยู่หลายๆ ครับน้อง ครับ แม่ไข่ แม่เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาหาขุดอึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกเลง หลังจากไปหาเห็ดมาก็ติ บอลก็เลยว่าโอ้ยไปขุดอึ่งก็น่าก็เลยมาขุดอึ่งครับพี่น้อง ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสำหรับการติดตามรับชม ตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ สำหรับคลิปนี้ เขา กลับบ้านก่อน บ้านเขาตัวกลับบ้านก่อนเมื่อย คุณแหลกเอเล่ครับ คุณประดานนากัน การกุนอึ่งคือกุนตาน กุนตานออกมาเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใด เอฟ ซี มัก สายหาอยากให้กินตามวิธีบ้านเฮาเนาะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็น เอฟ ซี บ่าวนำเด้อพี่น้องเด้อ อยากให้กินเดี๋ยววันสิเป็นกำลังใจให้บ่าวอั๋น เฮ็ดคลิป สู่พี่สู่น้องเบิ่งถ้ามีเวลาก็สิ ไปหาอยากให้กินอย่างใดก็สิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง มือหมานมือบ่หมานครับ เอาเอาแบบดิบๆเลย หมานก็คือหมานได้ก็คือได้บ่ได้ก็คือบ่ได้เนาะ แล้วคลิปนี้ บ่าวอั๋นขอตัวกลับบ้านก่อน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ติดตามคลิปหน้าพี่น้องมันมันครับ